สวัสดีครับผม มาหาเล่นน้ำคือเก่าฝนตกกลับมา วันนี้มาสองนายกับโนมื้อนี้ โน
มันมามันมา
มันมาเด้อมื้อนี้เด้อ
มันเล่นน้ำตื้น
<laughs> เออเล่นน้ำตื้นครับผม ทางโศกโพ บ่รู้ว่าสิหมานบ่มื้อนี้เอา ไปติดตามชมกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานจะว่ามาแล้วครับผม Let's go สวัสดีครับผม หมายนี้จะหมายน้ำบ่เดือครับผมหมายนี้หมายทางบ้านโศกโพเนาะ หมายนี้จะดำเลื้อยครับผมมีแกลลอน ดำตัวเปล่าเพราะว่ามันต้องรอดปลาเหนกับปลาสนมครับผมหมายนี้ น้ำค่อนข้างใสปลาแต่ค่อนข้างระแวงครับผมปลาเข้าใกล้เลย จังหวัดนี้จังหวะนี้ปลาเข้าทางขวาครับผมก็ ฟ้าวหันสมวกไปใส่ขบจังหวะนี้ นี่ปลาจะเข้าทางด้านขวาครับ หันไปใส่อย่างไวเลยบอท่านครับผม ปาดโถปลานิลใหญ่ เนี่ยตั้งจมโปมอยู่นี่ปลานิลใหญ่ไปจ้อย ไปบัวท่าเลย จังหวะนี้โอ้ยเสียดาย จังหวะนี้เปิดกล้องบ่ทันกับผมปลาเขี้ยว ผมก็เลยสับเลยสับไว้ก่อน โตกับประมาณไซส์โลกว่าครับผมตัวนี้ไซส์สวย ครับผมย้ายย้ายย้ายน้ำเลือก ผลงานก็นี่แหละบ่มีสอนหรอก เนี่ยผลงานก็ได้ กินข้าวกินน้ำกันว่าใส่ขนนมก็มีบัดนี้ <laughs> บดปิดกล้องเอา
ลุยไหม
เออลุยไหม นูบึงการผสมพบปุ่นน่ะลงแล้ว
หมายแจกแล้วครับ
เออ นูบึงการก็มาบัดนี้ นี่หนูบึงของหลวง เอาครับผม ปักยก เดี๋ยวไปต่ออีกจากสองสามชั่วโมง เที่ยงพอดี เอา ครับผม ครับผมคลิกหน้าเรียบร้อย <laughs> พอได้โตเออบไดยิงปลามือนี่ ผลงานกันมึงเด้อโอ้อย่างนู้
ของแปลกของแปลก
บาด บาดโทปลาตองปลานินหัวหน้านูนะโอ้ย น่ะนูบึงการเป็นพระเอกมือนี่ สับเอาสับเอาเว้ย
ปวดโพปวดโพ
โคตรโพแล้วกูด่ะเจ็ดแปดตัว
อ่า
ผมได้สามสี่ตัว กูด่ะ โอ้ย ไซส์สวยเออเออไซส์กำลังย่างปิ้งกูด่ะ
มาจากไก่ก็ต้อง
มันสูบไง
จักหน่อยนึง
เออโอ้เป็นพระเอกมือนี่ มันก็หมานปลาตอง มือนี้ดิ <laughs> นี่แหละ <laughs> เอาจนคำเนาะอ๋อสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ
<laughs> เอาครับผม
อ่านคือเก่า
หมานคือเขาพอได้ไปปิ้งเอาขอบคุณหลายๆครับผมที่คอยติดตามรับชมคลิปหน้าพบไหมครับ